อ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่าง เซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะ ก็วันนี้นะคะเซฟมีตัวของอีโมจิใหม่ด้วยเนาะทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมนะไปดูในส่วนของอีโมจิของช่องกันได้นะคะ หรือโลโก้ตอนนี้เนี่ยเซฟจะทยอยเปลี่ยนเป็นอันนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวยังไงเนี่ยอีโมจิอยากจะให้ทุกคนได้มาลองเล่นกันดูเนาะในทางช่อง YouTube นะคะ แต่ว่าอีโมจิไม่รู้ว่าถ้าเกิดแบบไม่ได้สมัครสมาชิกอาจจะสามารถเล่นได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดูกันนะทุกคนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเกมกันดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยเอาใจนะสำหรับคนที่ไม่ได้มีนะคะ ตัวของ Ancient หรือ Legendary หรือ สอง เจ ที่เซฟเคยแนะนำไปเนาะเพราะว่ามีคนก็เข้ามาบอกเหมือนกันนะคะ ว่าเฮ้ยไม่ไม่มีตัวของ J สองนางอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเซฟนะคะจะแนะนำเนาะเป็นทีมของเอ่อฉลามเชอร์เบตบวกพายฟักทองนะคะ แล้วก็มีตัวของครีมคอตเต็ดเนาะที่เป็นการนำทีมนำทัพไปในครั้งนี้นะคะ ส่วนตัวยูสองตัวท้ายเนี่ยก็จะมีน้องแกะยืนพื้นหนึ่งตัวค่ะ จากนั้นจะใช้เป็นพาเฟ่หรือสมุนไพรขึ้นอยู่กับทีมที่เจอ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องสำหรับทีมนี้กันก่อนเลยนะคะ ทีมนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะคะจะใช้เป็นสองแทงเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเซฟเอ่อไม่ได้เปลี่ยนตัวของสมุนไพรนะ เพราะยังใช้สมุนไพรอยู่ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตอนแรกเซฟเดาว่าอีกฝั่งหนึ่งใช้ เอ เค แล้วเขาใช้จริงๆด้วยนะคะ ตัว เอ เค เนี่ยคือเป็นตัวที่ปัญหาหนักมากๆเลยนะคะ ทุกคนต้องใช้คำว่าเป็นตัวที่มีปัญหาเยอะมากๆ ทีมนี้นะคะเซฟรู้สึกว่ามันสามารถเอามาแก้ตัวของทีม เอ เค ได้นะคะ เพราะว่าอ่ามันแก้ได้ตรงที่มันมีสมุนไพรเนาะกับตัวของทีมแท้งเราเนี่ยที่สามารถ ปาดเราปาดไปได้นะคะ คือเราไม่ได้มีแท้งแล้วแต่อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาใช้เป็นสองแท้งนะคะ แล้วเราเนี่ยมีฉลามเชอร์เบตกับตัวของไฟฟักทองในการปาดตัวแท้งอยู่แล้ว ไหนจะต้องเป็นครีมคอตเต็ดที่คอยขังตัวแท้งอีกนะคะ ทำให้ทีมนี้เนี่ยรู้สึกว่าเออเป็นอีกทีมนึงที่น่าสนใจโดยที่ไม่ต้องมี Legendary หรือ Ancient นะคะ ก็คือเป็น Epic ล้วนเนาะ แล้วก็มี Super Epic หนึ่งตัวที่เป็นตัวของครีมคอตเต็ดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะนะคะ เดี๋ยวมาลองให้ทุกคนได้ดูกันเพิ่มเติมนะคะ คือหลักๆในรอบนี้เนี่ยเซฟจะเน้นนะคะ ลองให้ทุกคนได้ดูกันเนาะนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าการที่ไฟฟักทองไปเด้งหน้าก่อนเนาะมันจะขัดจังหวะแป๊บหนึ่งได้นะคะ แล้วตัวของแกะเราจะจะทำการ stun ถึงแม้ว่ามันจะไปเพิ่มนะคะ ในส่วนของ stack ให้กับตัวของนักมวยหรือตัวของไวเบอรี่เนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะเราเนี่ยจะพยายามปัดตัวแทงเขาออกไปให้ได้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้ถึงแม้ว่าเขาจะ stack เพิ่มแต่เราก็จะเน้นเอาเขาออกจากเกมให้ไวที่สุดเพื่อที่จะไปล้วงนะคะ ในส่วนของตัวที่แถวสองแล้วก็แถวที่สามเนาะนะคะ ก็คือเราพยายามที่จะเข้าใกล้นะคะ ในส่วนของ เอ แคร์ แล้วก็ตัวของอ่าตัวฮิวด้านหลังนะคะ พาเฟ่นะคะ ตัว damage เขาที่อยู่แถวสองเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาก็ใช้เหมือนเราค่ะ เขาก็ใช้ครีมคอตเต็ดเหมือนกัน และก็อย่าลืมนะคะ ตัวครีมคอตเต็ดเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับเขาเรียกไง เอฟเฟกต์ต้านทานเวลามันใช้ skill นะคะ ก็จะมีแบบต้านทานซีซีเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะว่าเออยังไงจังหวะที่นางใช้ skill อ่ะ นางก็จะแบบไม่ค่อยโดนอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วนะคะ นี่แต้มก็เก็บไปค่ะ damage นะคะ สูงที่สุดเลยนะคะทุกคนเป็นไง เป็นไง เออ นะคะ ในครั้งนี้เซฟมีการปรับเปลี่ยนท็อปปิ้งเล็กน้อยด้วยนะคะสำหรับครีมคอตเต็ดเนาะ ก็คือเอานำ cool time เอ่อทำให้มี cool time เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาช่วยในการลงทีมนี้เนาะ มันรู้สึกโอเคขึ้นนะคะ นี่จะบอกทุกคนนะว่าที่จริงทำทีมนี้เป็นทีมตั้งรับก็ได้เนาะ เปลี่ยนตัวแทงข้างหน้าเนี่ย ก็คือปิดตัวแทงข้างหน้าแล้วก็ตัวฮิวตัวสุดท้ายนะคะ ว่าใช้อะไร เออ ตรงกลางก็ปล่อยไป โอเค เห็นมิชลาเชื่อเมฆค่ะฟักทองเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ เราก็ปิดเนาะ บางคนอาจจะเดาว่าเราใช้เป็นพาเฟ่หรือเป็นสมุนไพรนะคะ ตัวอาจจะเดายากนิดนึง ก็ลองได้เช่นกันค่ะ แต่บอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นทีมแพ้ทางอยู่ก็คือจะแพ้ในส่วนของตัวทำซีซีค่ะ เช่น อ่า เราใช้เซตนี้เนาะ เราจะแพ้ก็ต่อเมื่อเราเจอพวกราชีน้ำแข็งนะคะ แล้วก็นางฟ้าทะเลค่ะ เห็นไหม คือแบบเราโดนเขาแบบตีแบบยับมากเลยนะทุกคน อ่าหาครีมคอตเต็ดถึงแม้ว่าจะอันนั้นได้นะทุกคน แต่ว่าตัวของฉลามเราก็ยังยืนไม่ไหวมากขนาดนั้นนะคะ เออ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยแพ้ทางทีมเมื่อกี้ไปเนาะทุกคน เอาละค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะสำหรับทีมนี้กัน ทีมนี้ เอาจริงคนใช้ทีมนี้กันค่อนข้างเยอะเลยเนาะนะคะ เออ เราก็จากที่ลองเมื่อกี้เราก็เป็นทีมนี้เหมือนกันนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนสังเกตดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พี่เซฟจะสังเกตว่าโดนขังไหม เอ้ย แต่ตัวที่โดนขังเนี่ยกลายเป็นพายฟักทองแทนที่จะเป็นครีมคอตเต็ดที่อยู่ข้างหน้านะคะ แสดงว่าตัวของครีมคอตเต็ดเนี่ยมันถอยใช่เลยค่ะ นางถอยมาด้านหลังทุกคน ทำให้ตัวที่โดนขังคุกแสงเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ตัวของครีมคอตเต็ดแต่อย่างใด เป็นตัวของฉลามเชอร์เบตแทน <laughs> โอ้ my god นะคะ ถึงแม้จะเอาไว้ข้างหน้าก็ตามนะคะ แต่นางก็ยืนถอยหลังอยู่ดี โอ้ my god อันนี้นะคะ อันนี้ก็เจาะลึกให้ทุกคนได้ดูเหมือนกันนะว่าแต่ละทีมเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ตัวตำแหน่งการยืนของน้องเนี่ยเป็นยังไงกันนะคะ นี่เผื่อใครจะเอาทีมนี้น้องไปเจอกับทีม เอ แค นะคะ เพราะว่าตอนนี้ เอ แค มันแบบ ระบาดหนักมากทุกคน ทุกคนต้องแบบเจอ เอ แค บุกทีมแน่ๆ แน่นอนนะคะ แล้วก็เวลาตั้ง สองเจ เนี่ย ก็เราต้องระวังทีม สองเจ ด้วยนะทุกคนถ้าใช้ทีมนี้นะคะ อืม กำลังคิดอยู่ว่า อืม ถ้าเจอทีม สองเจ ใช้ สองเจ ตีไปเลยก็ได้ หรือจะใช้เป็น ทีมตีไวทุกคนตี สองเจ ได้นะคะ เซฟว่านางก็แพ้ทางอยู่นะบางครั้ง เดี๋ยวเรานะคะไปดูกันในส่วนของท็อปปิ้งกันเลยดีกว่าเนาะ ตัวท็อปปิ้งนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเซฟจะปรับท็อปปิ้งในส่วนของอ่าตัวของเอ่อครีมคอตเต็ดนะคะ ให้มี cool time เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนาะ เพราะจากที่ดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยโดนขัด skill เท่าไหร่เนาะ เราจะได้แบบ ออก skill ก่อนอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ ที่แบบรู้สึกว่าโอเคเลยนะทุกคน ค่ะ ก็ในส่วนของออฟลองนะคะ เน้นในส่วนของลดความเสียหายเป็นหลักค่ะ กับ cool time คือตรงนี้จะทำยากนิดหนึ่งทุกคน ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเอ้ยทำไม่ไหวในส่วน cool time นะคะ ใช้ลดความเสียหายลดไปก่อนได้ แล้วค่อยเจออันสวยแล้วค่อยนำมาใช้นะคะ ตัวของฉลามเชอร์เบตนะคะ ก็ อันนี้ให้ทุกคนเลือกเลยว่าจะมี cool time หรือไม่มี cool time นะคะ เพราะว่าอย่างที่เซฟบอกไปว่ามันจะทำยากใช่ไหมทุกคน ทำตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ หรือจะทำแค่ อืม ครีมคอตเต็ดก่อนก็ได้นะทุกคนนะคะ ทำแค่ครีมคอตเต็ดก่อนก็ได้เนาะในส่วนของ cool time ที่เป็นออฟลองนะคะ ก็คือออฟลองความเสียหายบอก cool time มันจะยากเนาะ ก็เลยมาเลือกทำครีมคอตเต็ดก่อน แล้วค่อยมาทำฉลามก็ได้นะคะทุกคน เอาละค่ะ นี่นะคะ ก็อัตราคลีถ้ามีก็จะดีนะคะสำหรับน้องฉลามของเรานะคะ สายนักปราดตัวแท้งนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยเชื่อว่ายังไม่ได้มีใครแบบใส่ลดความเสียหาย critical แน่นอนนะ ก็คือถ้าติดคลีเนี่ยคือแตกแน่นอนนะคะสำหรับตัวแท้ง เอาละค่ะ ต่อมานะคะสำหรับน้องพายฟักทองนะคะลดความเสียหายเช่นกันค่ะทุกคน ตอนนี้คือท็อปปิ้งลดความเสียหายยอดฮิตมากเลยนะคะ คือถ้าใครเนี่ยตีไว้นะคะ จะเป็นผลดีกับตัวมากๆเลยเนาะ แบบอัปเกรดไว้นะคะ ตีท็อปปิ้งไว้ก่อนเนาะ คือได้ใช้งานแน่นอนนะคะ แล้วแบบกระจายหลายตัวมาก แปดสองเบอร์นะคะ ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เน้นออฟลองลดความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะน้องตัวค่อนข้างบางน้องพายฟักทอง ส่วนตัวของตัวฮิวสองตัวนะคะ ตัวแกะตัวแรกเลยนะคะ คือจะเป็น cool time เหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่เคยแนะนำกันไปเนาะ ก็ cool time เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ แต่ออฟลองลดความเสียหายต้อง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไม่อย่างนั้นน้องจะยืนไม่ไหวนะคะ สมุนไพรค่ะ เพื่อทำการลบล้างนะคะ buff จากตัวของบราชูก้าหรือลบล้าง buff นะคะ จาก เอ แค เนี่ยก็เลยจะทำคุณประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะสำหรับ cool time แล้วก็ลดความเสียหายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพื่อที่จะให้ยืนได้นะคะ สมุนไพรไม่ได้ตัวหนาเตอะนะทุกคนถึงแม้ว่าจะห้าดาวแล้วนะคะ ตัวก็ยังคงบางอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีลดความเสียหายนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป cool time ค่ะ ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึงจะดีนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับทีมนี้เนาะก็อาจจะสาธิตให้ทุกคนได้ดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะแก้ทางเนาะทีม เอ แค นะคะ ก็อย่างที่บอกไปค่ะ ทีมนี้แพ้ทาง สองเจ นะคะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยง สองเจ แต่ชนะ เอ แค นะคะเอาละค่ะ ก็ถ้าใครจะลองใช้ทีมนี้ไปตี เอ แค ก็ได้เช่นกัน หรือไปปาดพวกสองแทงทั้งหลายเนาะเออนะคะ ทุกคนเอาละค่ะ แล้วก็ตำแหน่งการยืนของครีมคอตเต็ดเนี่ยก็ทำให้เห็นแล้วนะคะว่าน้องยืน มาแถวสองนะคะ ยืนยืนหลังสมุนไพร เอ้ย ยืนหลัง อะไรนะ ฉลามเชอร์เบตกับตัวพายฟักทองอ่ะทุกคนเออนะคะ เวลาโดนขังคุกก็นางไม่โดนนะจ๊ะ ตัวอื่นโดนแทนนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาคลิปสั้นๆนะทุกคนจะได้ไม่ดูยืดยาวจนเกินไปนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราติดตามทีมถัดไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็หวังว่าคนที่ไม่ได้ทำอ่ารีเจนนักเรียนสองตัวเนี่ยจะใช้ทีมนี้ไปได้นะคะ เพราะมันเป็นทีมพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ ฉลามเชอร์เบตกับพายฟักทองนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคน <laughs> ค่ะ ก็หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย